ค่ะ สวัสดีค่ะ เจ้วา channel นะคะ เจ้วาเด้อค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อนี้เราสิไปเล่นกับคุณยายเนาเด้อค่ะ ผู้ใดสิมาเล่นมาฟังนำกันก็ตามมาเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ ตามมาอยู่นาคุณยายเด้อค่ะ ว่าคุณยายเพิ่นสิได้ตัวใดมีตัวเปลี่ยนแปลงบ่ท่านผู้ชมตามมาเลยค่ะ
อย่าลือเด้อ
โอ้ยมื้อนี้คือบ่ฮ้อนคือดีแท้พ่อ
ใครว่าเย็นมือ
เนาะเย็นเย็นไหม
ผมไม่ไงหัวแต่สวนจะบ่เฮ็ดหยังเหมือนมาก็บ่ลกหัวนกงามไงบ่ลกนี่
แม่ลูกหยาอยู่ให้หน้าน่ะบ่
คุณแล้วลกลกไปชามไปนั่น
โอ้
ว่าสิจ้างเช่นก็โลกนี่เช่นก็โลกมาป้าก็เฮ็ดเฮียนก็จักมือก่อนก็สิไปลกซอยเจ้า
ค่ะ
มึงอยากได้เงินเก่ามึงอยากได้เขาก็เอาก็จะเอาเขามากินป้าเออมาสิกินโลด
อีหยังเอ่ยป๊าด
โอ้ยเฮิมบอกเอาเขียวขึ้นบ้านมาใส่ให้อันให้น้องแน่บักเขี้ยๆแม่นางคือว่ามาใส่ให้น้องแน่
ท่วม บ่บ่เป็นหยังดอก
เรียกยังบอก
เหลือเหลืออยู่ครับเหลืออยู่
อืม
หรือต้นสายเดียวอยู่อยู่
พริกมีอยู่พ่อละเอาเขียว
อันนี้เขียวบักเขี้ยๆมาใส่ให้ตังนะมึง
เอาจักหน่อยเด้ออย่าเอาหลาย
มาใส่ตัง
มันกินมาท่านใหญ่อย่าไปหลายโอเค
แจกคนคือข่อยบ่เป็นบ่
เอาแม่นความเจ้าอยู่ดอกหว่าเกรงใจยันเจ้าไปขายเนาะ
ว้ายบ่บ่เรียกขายได้มันให้ขายก็ให้คนเดียวข่อย
อ่าว่าแม่นว่าเอามาแล้วที่มาหอบมาแจกใครฮะ
ให้เงินบ่ ข่อยบ่ถ้าข่อยให้ข่อยก็ถามพ่อเฒ่าถ้าให้ข่อยก็ให้คนเด้
ก็สิเอา
ไปแพงเฮ็ดจังล่ะ
<laughs> ก็ยัง
ข่อยบ่ได้เสียเงินมันบ่เหลือดอกว่าจะน้อยทางเว้าบ่แม่นคุยเนาะ
เกรงใจ บ่อยากเอาของแม่แล้วไว้ให้แม่ขายเนาะ
ครับ
มันน่ะมาน้ำหลวงวาสนาหรอกล่ะอย่าไปว่าให้คนกินโลดไปบุญในท่าน
นั่นแหละ มันก็ได้หลายไปกับสิแบ่งพี่แบ่งน้องกิน
เออ เขาได้เขาไก่เขากินคือกันอย่าไปว่าให้เขาเคี้ยวกินโลด
แต่ว่าเฮาก็ได้บุญคือเก่าเนาะแม่เฮา
ครับ
บุญตัวปันกันกินตัวแพงยังเนาะข่อยน่ะแปลงแล้วบ่ตายอยู่ข่อยแล้วอะไรป่าแล้วบ่แพงเนาะเอาโลดบ่ได้แพง
แบ่งเข้าไปเนาะ อืม ฟังฟังคือแม่เว้าดีเด้มันบ่ขี้ทีแหม
สิไปขี้ที่เฮ็ดอีหยัง
เนาะเอาอีหลีเด้
คนมาขอเขามาล่ำต่อแห้งเจ้าก็มาให้โพดเนาะเทแดงเนาะ
เอาบางคนนี่โอ้ยอยากจะ
นะ กระต่ายยังไงเห็นว่าหนกบวงทั้งไงข้างไหนเต็มกับบ่แห้ง
แม่เจ้าเชื่อบ่อันนี้คนเราเห็นหนูฟังเนาะอันจะคือโทรทัศน์เขาเจ้ายังผิดการต้นบักฮุงอยู่เห็นอยู่บอกเขาฟันต้นบักฮุงกันทิ้งหันอันอันอันนี้ก็คือได้ยินอยู่แถวแถวอันนั้นล่ะ
อ่ะเขาเองเก็บไว้จะ
ต้นบักฮุงกะย่านตะคนปิดเอาหันอันนี้มาหุมไว้ว่าจัน
ผมออกไปละ ครับผมออกไปละ
อันต้นอยู่หน้าบ้านของยอมย่างไฟไก่มากกับรถอีหละไฟมารถอีหละ
ถ้าอยากปิดกินเลยเห็นบ่
ข่อยข่อยบ่แพงเด้อยู่หน้ากูเบื่อบ่อยากสู้ข่อยก็ว่าไป
บ่แม่ อ๋อ
ตะไคร่หมู่นั่น
ครับ
กินนอนเฮ้ย
ถ้าอยากก็เอาเนาะ
เจ้ากินนี่แม่ยังเนาะ
แม่นความแม่
นั่นเด้นั่นเด้มันเอาใจเห็นหน้า
ขอบคุณหลายๆบอก
นั่งก็บอกเอาใจเฮ็ดก็แค่ถุงหน่อย
หลาย
คุณหลายๆจะไปแบ่งเขาอันคุณป้ากินน้ำ
เฉยเฉย โอ้ยเป็นว่าว่าตำน้ำแน่ตำรวจบักม่วงเอาขึ้นนะบอก
ไม่สีแดง
ไม่ได้
บักม่วงก็บักแตง
เอาไว้ฉันจะไปเขียน
ให้ไม่ไงเถ่ากินนั่นบักแตงเฮ็ดบวช
เขียนกันลืม
อยู่ในกระทะกูน่ะแม่ก็บอกม่วงแม่
เขียนกันลืมไว้ โอ้ยลูกก็บ่มีหยังมาฝากมีแต่แนวฝากเฮ้ย
ว่ากระจ้างหรอกนะมือหรอกคงเฮาบ่พอได้กินอยู่หรอก
เอามาเล่นมาหัว
เอาใจให้นั่นหน้าเด้อ
มาเล่นมาหัวก็ดีใจ
น้ำไม่สวมบ่จักว่ามักพอไงเนาะแซ่บกว่าเฮ็ดอ่อนอ่อนตอนนี้นอนงามๆกว่าเฮ็ด
อีหยังแม่
น้ำไม่สวมกว่าเฮ็ดตอนน้อยกว่าเฮ็ดโคโลเกดีเด้
บอกฮะ
ไม่กว่าเฮ็ดงามแต่
วันที่หนึ่งผมจะมาอีกไหน
มาเอาน้ำไม่สวมกว่าสิแต่ง
มาเจ้าจะมาสายจะมาเสาๆเนี่ยมื้อ
มา
แปดเก้า
นั้นเจ้า
โมงหนึ่งสองโมงนี่ละมากินข้าวง่าย
โมงนี่ละครับเก้าโมงพุ่นนะ
มื้อนั้นเด้อหาหน้าที่เนาะแม่เพิ่นก็นั่งท่าเพิ่นกินข้าวเช้าเนาะเฮาก็ย่านเพิ่นหิว
บ่เด้บ่ละเอาอันนั้น
ก็รอกันเนี่ย
แปดโมงนี่พอดีมันฮอด
น้อไม่สมข่อยอยากชุบอยู่เท่าเฮงชุบใส่ใบพักแป้นอยู่เฮีย
โอ้นี่ละ
อีหยังแม่
นเฮาเนี่ยน้อไม่สมข่อยอยากชุบ
โอ้ยอยากกินอยู่เด้อ
อืมแซ่บ
โอ้ยมันมา
แซ่บผมมัก
ที่ถาซิมน้ำเด้อมื้อนั้น
ก็มาบอก โอ้มาเอาข่อยสิเอาใส่ปุกมาให้ มันหลาย ปุกน้อยละร้อยเนาะเครื่องเนาะ ข่อยขั้นแล้วเรียบร้อยใส่ปุกขั้นอัดดูอีเขียวว่าอีแม่มันมาข่อยจด
แม่ เมื่อนั้นตำมาหุ้งอีกเด้อโซ่ฝีมือ
จำ
<laughs> โอ้
ก็สอนว่าน้ำไรเขาแตกไม่เท่าให้ไรโทรทัศน์มันว่าแม่พูด
ย <laughs> ก็อยากกินน้ำจ่อเด้อมื้อนั้นแม่
อ้าว ยังไงสอนว่าเขาเราอยากปวดสันเท่ามันว่า
ฮะ
เอาใจละบ่อยละเอาใจไว้เห็นหน้าเนี่ย
เขาเจ้าว่าโอ้ยแม่เน่ากินน้ำแน่เขาเจ้าว่า
มันสอนว่าว่าเขาอยากว่าละเท่าเขามันปวดนมพันว่า
บ่
ว่ามาเฮ้ยมันสร้างบ่ไก่เดี๋ยวโอ้ยเท่ายากค้าขายของ
เป็นตำบักหุ่งจั่วจั่วจะแซ่บ
โอ้ยมันจะเสียบบักฮงเฮิมเนาะเฮ้ยพันว่าพันว่า
เอามา เอามันก็เป็นตะแสบอีหลีเด้อล่ะ
บักฮงเฮิมมันเสียบได้เท่าพันว่าพันว่า
อืม
เพราะเขาจะแจ้งอยู่ปลาแดกไงข่อยมากันเอามาน่ะ
อันเพิ่นนี่เอาไปเพิ่นว่าโอ้ย
เขาจะแจ้งไอ้ทำ น้อไว้ชมข่อยก็บ่ค่อยมีผู้กินหรอก
ผมน่ะมักมัก <laughs> แกงไม่สม
อุ้ย
นี่นี่
เสียบตัวมันตอนเนาะรอนชุบเนาะ
ของมักผมเลยนะ ครับ
มา
ถ้าข่อยทุบได้หยิบ
ซุปใส่กับปูเนาะสมัยแต่ก่อนเนาะยายเนาะ
เออ ต้องข่อยจะเอามาให้เราข่อยใส่กระปุกมาให้ปลาแดกใส่กระปุก
โอ้ยกะยาดอกเข้ามาหากันดูอยู่แม่
ไม่มากินน้ำกันตัวข่อยบ่แพงเด้บ่มีเลขมึงก็มาแม่มาโหลดมากินข้าวปลาเนาะ
อืม เมื่อนั้นที่มันกินตำบักหุ่งคือเก่าหั่นล่ะเมื่อนั้นน่ะ
ครับ
เพราะเรื่องแกนกันเนาะแพงก็ไม่ได้เป็นหยัง
มันได้นึง
มันบ่ยากเลย
เด็กก็ถือก็มาหาคือเก่าเหรอยาย
ว่ายมาคือเก่ามันบ่ต้องถือเลยเว้ยเนาะว่า
ว่าได้
เนาะอันตั้ง
ถือว่าถือว่าเกี่ยวเนาะแม่
กูสวนใหม่มันได้เนาะหามันถือก็ถือ หามันถือว่ามันได้หลายตัวจังไหนเนาะ
ครับ
มาคือเก่าเฮานี่แหล้ว
ครับ
มาเล่นมาหัวบรรยากาศบ้านเฮา
มาให้มามวนตัวเนาะอืม
ทงไห้ทงหน้าเย็นๆท่านผู้ชมพามาชมบรรยากาศ
โอ้ย โอ้ยในบักทั่วก็บ่ได้มาให้เจ้ามือมันก็สิแต่งให้ถุงมาพร้อมเด้อเอาไปปลูกน้ำก่อไผ่เด้อ
ครับ
คนเห็นคนสิสอนคันบ่เสียข่อยนั่งว่า
นี่หวย ครับ
เอาแม่
นั่ง
เอาก็ไปปลูกเอา
ตัง
หักมอง
ที่
บักทั่วปีหน่วยงามหน่วยใหญ่ๆดีคนขาย
ผมดิน
มองทางหวยผมครับ
เอาไปขายขายดีทำพะไงก็เก็บมือละสองเป็นห้า
อันนี้นะเราเริ่มตีนบ้านมหาชัยนะครับ
เอาแต่มาท่านเออสะพานเห็นอยู่
สะพานนะไหม ครับสะพานนั่นล่ะ
หนูอัน
คอยสิเอามาให้เจ้าอยู่ให้เท่าว่ามันไปปลูกน้ำ
เดี๋ยวหนูเฮ็ดเถียงแล้วหนูสิส่วนพ่อกับแม่ไปกิน
นี่บ่
ฮะ
เขาอันอยู่หน้าอยู่
ไปปลูกคนว่าเท่าท่านบ่ได้บอกทวงไงยันต้องมาซื้อของเจ้าเถอะมึงขายดี
ครับครับ
ดีมันหน่วยใหญ่เนาะ
โอ้ยจะได้ซื้อจะได้ขายมา
มันแม่นเว้าเด่นเด้
จะได้ขายมาทั่วเพิ่นว่าบัดนี้
มากว่าข่อยเฮ็ดทีมถามพ่อไง
แม่หนูก็บ่อยากขายดอกเพราะอยากให้เขากินโลด
ข่อย มันหลายบ่ขายมันหลายข้อตา
ครับนั่นละเออ โอ้ยบ่แม่นลงรูปปะเนี่ยบ่แม่น
เอาอีหลี
ข่อยปลูกแม่
ลงเนินทุกแบบเด้เลย
อีหลีบ่แม่
พูดไปทางทางมันโคกมีสะพานหน่อยอยู่อันนึง
ห่วย ถามพ่อไง อันหาประท่าห้ามือละสองหาข่อยข้านเสียทำไมมันสิแก่ข่อยว่า
มีสะพานหน่อย ติด
มันหลายรู้ปลูกเป็นมันก็บอก
ครับครับมันละ
หนูอยากไก่ซะ
ตำแซ่บพวกด้วยว่าขายง่ายก็บอกตัวอันนั้นเด้อ
แม่นนั่นน่ะสะพานติดบ้านนั่นน่ะ ครับของผมกับเลยเข้ามานิดเดียว
เนาะ มือมือละพันมือละห้าร้อยเจ็ดร้อยก็ได้อยู่เด้
มันจะติดมีคลองน้ำ
เอาอีหลีบ่แม่
ว้ายถามพ่อไงมึงเป็นเงาเขาบอกงอบักตัวก่อนเนาะ
ป้า เนี่ย
ขายดีแต่ขายน้ำมันก็บ่คู่กัน
มือละห้าร้อยมือละพันผู้ใด
คอยเสียว้ายมันก็ได้
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปปลูก
จนบ่หน่อยเนาะแค่ละสองหับ
เดือนละสามหมื่นผู้เด้อมือละพัน
มันก็บ่ยั่งเดียวก็ซื้อเลขแน่ซื้อ
<laughs>
โล
อู้
วิววิวก็
แม่นแม่นแม่นถึงใจว่าถึงใจ
ชาติน้ำแม่ไปแม่นหมดตัวอันไหนก็ได้
หมู่บ้านนี่แม่หนูว่าให้ยายอยู่บ้าน
ฮะ
อีแม่ว่าซื้อตัวซื้อตัวใดฮึ ซื้อตัวซื้อตัวใด
บอกเขาซื้อโลด
ครับ
วะฮึเอาเอา
ที่ตนสัตว์
ผมเขียนให้เบิดแล้ว
ฟังเอาลูกเขยอันตัวเขียนให้กันนี้พ่อบอกน้อย ตัวเขียนให้กันนี้เอาล่ะมันบ่ทันในโค้งสุดท้ายแม่บ่บ่แม่นได้บ่อยากให้เล่าซื้อหลาย
เฮ้ยตนสัตว์เนาะ ซื้อตัวละสิบบาทห้าบาทผู้เฒ่าเนาะก็อยากซื้อเนาะ
อืม เอาก็แม่นอยู่มามื้อใดอันนี้ละบ่เลขกัน ได้ละบ่ โอ้ยอย่าเฝ้าอ่ะ
ย้อนฝากไปเท่าอยู่เนาะปลาแดงเท่าปิ้งแซ่บเทบักพริกดิบเท่าล่ะ ห่อไม่ตัว
ค่ะ
ทอดก็ได้
ค่ะ
โอ้ยถังนึงเนี่ยเนาะพอเฒ่าเนาะถังสีไงทิ้งทิ้งปลาแดกเนาะน้องมาให้
หนูมากินอันปิ้งปลาแดก
โอ้ยตัวไงก็ไปกินตัว
ลวกผักจำแจวหนูไปสิกับปิ้งปลาแดก
มันโมเมนตัวน้อยๆเนาะปลาแดกปลานี้มันว่าเนาะพอไงเนาะ
กับอัน กับกินกับบักพริกดิบนะ
โอ้ยอันเดียวเขาจะให้ดอก
หนูมักหนูนั่น
คอยทิพมือเศร้าพันข่อยก็บ่ปิ้งหอยท่านไข่มันว่าตัวไงตัวไงเขาที่ไข่มันสิแม่นก็มันน่ะมันบ่ตัวหรอก
ค่ะ ค่ะ
ห่อไปตองกล้วยเนาะยายเนาะ
เมื่อวาน เมื่อนั้นเออไปขายเลขพ่อกบซื้อกบมาหาแม่เจ้าเอามากบมาส่งเมื่อวาน
ปิ้ง
บ่
ไปหาขายเลขทั้งผู้ทั้งไหนแล้ว
อืม
เห็นกบซื้อมาสอด บ้านมันอยู่ไก่มันอยู่บ้านน้องโดนผมเนาะไปชาวบ้านอยู่บ้านน้องโดนเป็นไงวะ มันก็ยังเขียนมาเนาะมันก็ยังเอามาส่งแม่แล้วก็ ว่าให้พ่อออมให้พ่อกินมันว่า
ส่งเด็กอยู่น้องโดนหั่นติ
ป้า มันเขาเขาชาวบ้านอยู่พุ่น
โอ้เขาเจ้า
เออเขามาเช่า
อืม
เขาเจ้าอยู่ไสเกาะ
เมี่ยงเลย
อยู่จังหวัดเลย
มาเช่าบ้านอยู่นี่
เช่าบ้านน้องโดดไหมนะ
อืม
ได้กบเอามาให้เจ้าวะติ
ไปหาขายเรียกกันแล้วไปแต่เรียกแต่นี่มันน่ะมันเห็นกันที่ซื้อมาตัวเนาะ
ครับ ครับ
จนเขาจักกันเนาะแม่เนาะ
โอ้ยบ่จักไร
เนาะ
มันมามาให้คนชูแนวเนาะ เมื่อซองมังควรมึงมีทานมีหยังกับมึงมันบอกมันก็เอามามาเจ้ารุ่น
อืม บ่
มึงซองมึงไปมึง
ถือชะตากันเนาะแม่คนเฮานี่เนาะ
มึงกับมามึงมาหยังกับมามีกับมา
ค่ะ
แก้วก็บองมาให้เนาะพ่อใหญ่ผู้ใส่บ่บองแก้วแซ่บเป็ดไปเอามาให้ข่อยถุงบอกไงเขาเฮ็ดดีเด้คนทั้งเนาะเขาเฮ็ดดี
ค่ะ ค่ะ
โอ้
เด้
เพิ่นได้แก้วบองบ่
ว้ายแก้วเอามาให้ยายเนาะพักพร้อมเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เฮ็ดบองพิเศษ
มีการบอกวิธี
โอ้ยว่ามาหลายหำกูกินบ่เบิดกูกูก็นั่นซั่นดอก
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาเล่นกับคุณยายเด้อค่ะ
คนเขาไปซื้อเนาะพ่อใหญ่
เพิ่นก็อยู่เถียงนาเด้อค่ะถ้าเบิ่งเด้อค่ะเพิ่น
อ๋อติ๊บๆพุ่นเลยว่ามันข่อยเว้าเด้
แซ่บได้น้ำใหม่กิน
สิได้ตัวใดเดี๋ยวเราจะ
เออ
หนูมา
มาฟัง
เขา
กินอยู่
นำกันนะคะ
ขาวแล้วเฮ็ดดีเถอะเนาะพ่อใหญ่เนาะ
คลิปนี้ก็บ่มีหยังดอกค่ะมาเล่นนำเพิ่นแบบสนุกสนาน
ข่อยก็ให้หมู่ดอกแล้วคุ้มนั่นน่ะข่อยแจกเบิดนั่นล่ะ
ที่บ้านอยู่อันตอนนั้นอันถ้าเฮาซื้ออยู่เมืองเลยปีละเท่าใดเฮ้ยสองร้อยห้าสิบ
เพิ่นว่าอย่ามาเอาแต่เลข ให้ฝันแต่เลขหลายนะคะท่านผู้ชม
จำบ่ได้จักปีเท่าใด
คันบ่มีเลขก็มา
เออมัน
เขาเฮ็ด
โลดแม่นาว
เอามาอยู่มันเสีย
เขาจะ
ว่า
มาจัง
เฮ็ดดี
นะคะท่าน
กินน้ำมัน
แท้ครับเขาปิด
ผู้ชมเดี๋ยวจั่งใดเราไปติดตาม
โอ้ยเฮ็ดดีเถอะ
อากาศบ่เข้าดิเด้
เล่น
บ่เข้าอากาศบ่เข้า
กับคุณยายนะคะท่าน
ปี
ปิดหนาเถอะ
ผู้ชมค่ะ
ละห้าร้อยบ่คือสองร้อยห้าสิบ
ครับ
เฮ้ยที่หาร้อยมันหลายเนาะ
บ่จำบ่ได้
ครับแม่นเดียวปีบ
จะแม่นห้าร้อยอยู่ปัน
คอยอัน
ห้าร้อยอยู่
กันคนละครึ่งเนาะ
คอย
อืม
กับไผมื้อนั้นปัน
นี่บ่งาม
ห้าร้อย
กันคนละครึ่งกับเอ
งามข่อยจกออกกิน
ครับ
ลี่บ่
ได้เลย
แม่นงามก็จะเฮ็ดงาม
งามพร้อม
แต่ว่าหากินได้เลยได้บ่
ว่ะ
กินได้เลยแล้วข่อยกินเนาะมันแซ่บ
แม่นบ่ แม่น
แม่นเอามาล้างน้ำกินเลย
เอาให้อีอ้วนอู้ไอ้ป้าเขาก็เฮ็ดแซ่บแต่นั่นถึงว่าเขาคือเฮ็ดดีแต่
แต่ว่ามันแซ่บเด้
เออเฮ็ดดีแม่น
ขาวงาม
แม่น
บ่เห็นห
เฮ็ดดีเลย
แม่นแม่น
อดห้อยครับเสื่อมกันเลย
บ่ บ่เฮ็ด
อุ้ยวะเขาเจ้าต้องเฮ็ด
มาบักขามหวานกับมือได้ว่ามาไว้จนว่าเนาเอามาเป็นเศร้าสามสิบถุงเอามากับมาโพดมาโพด
อะไรคักแท้
ค่ะ
น้องพ่อไงบักขามหวานเนาะเขาแจกคนสะซ่าใหญ่ใหญ่ไปมากินบักขามหวานเบิดเป็นถุงปุ๋ยหรอ มันก็เน่าคนตัว อีไตเขียวตัวเอาไปหาขายขายรถกูว่าเอาเรื่องมันเอาไปขายรถใหญ่เขียวมันว่ามันหลายแม่ใหญ่สั่น
<laughs> มันแพ็ค
มันก็ว่าขึ้นหอดแต่ใหญ่ ว่าไปยามนาคุณว่าสั่น ยายว่าข่อยสิเอารถผ้าไปแม่ยายก็อยากไปน้ำเพิ่นบ่อยเสียค่ารถยังป๊อบผีผ้าไป
ค่ะ
เชียงราย
ค่ะ
โอ้ยมันคือไก่ที่หำสั่นดอกไป
เชียงรายมันก็ไกลแล้วเนาะ
บ่ให้เสียค่ารถจักบาทแม่สั่นสิพาไปเพิ่นว่า
อืมแม่น
สิเติมลอกน้ำมันมัน
มันไกลมันไกลก็เชียงใหม่เนาะ
อืม
มันเลยเชียงใหม่ไปได้เนาะ
เล่าว่า ยายโทรมา
เลยเชียงใหม่
สิพาไป
ครับ
ยายว่า
อ๋อค่ะ
บ่ให้เสียน้ำหมอกน้ำมันหยังบ่สิหยัง
ติดพม่า
ควร
อยากหยังบอกมาโอ้ยอย่าสิอยากหยังล่ะคุณแม่เอ้ยสนอกมันก็พอได้กินได้สิกินหยังลูกสองเถาว่ะอยากหยังบอกมา
ชายแดน
แม่นว่าเฮาสิกินกระดอกกระเดี่ยเนาะแม่เนาะ
โอ้ย เออมันก็โลกก็เรียก
ไม่หยังก็พอได้กินอยู่เนาะคือจังเนาะ
บานมันก็เอาเห็ดปวกมาเห็ดปวกย่าเห็ดปวกมันก็ลวกมาเนาะแต่หิง เห็ดขมข่อยก็ยังเลยเขาให้สามถุงข่อยก็บ่ได้มาให้เจ้าไปเจ้าก็ไปล้างไม่ต้มลวกไม่
อีหยังเฮ็ดอีหยังเนี่ย
เห็ดขมเขาเอามาตอนข่อย
เฮ็ดอยู่ค่าบ่
เออ
โอ
ในถัง้นั่นละ
เฮ็ดแล้วก็เขาก็ใส่ซองฟิตไว้นำบ่
คัน เออก็ใส่ในถังทักไปหอดเขาก็ต้มแล้วเขาก็ล้างไม่ก็กินได้มันไม่เสียดอกเขาใส่ถังอยู่น้ำแข็งอยู่
โอ้ โอ้
มาจะพวกเอาไห้ยังว่าแท้บ้านนั่นเอาไห้บ้านคำกัง
ค่ะ
เราใส่ถังไว้ ปลาให้กินเบิดบ่พะไงปลากดให้เจ้าก็ไม่ข่อยปลากระแย่งก็ไม่ข่อย
มีแต่แนวกิน
เออ
บ่อึดบ่อยาก
บ่บ่อยากหมูเขาก็อยู่ว่ากินบ่เบิดเด้
กินบ่ชนะ
มันบ่อยากจะกินเนาะ มันมีแนวได้ซื้อลงมันบ่แต่เฮาอยู่หน้าเฮาก็หลายแล้ว พอเสียวน้องไม่สูไม่ทำข่อยว่าเสียบโอ้ยเสียไปซุปอ่อนๆแม่ทุบลูก
ครับ
<laughs> ผักแป้นข่อยก็มีอยู่เฮียนอยู่ถังอะไร
พักแป้นเอาแม่
อ่ะปลาเราพร้อมต้องไปใส่ซุปมันหันยังใส่
เอาพักแป้นเอาใส่ซุปพร้อมบ่
โอ้ยมันใส่ซุปนั่นมันซุปมัน
มันเข้า
เอา
ละเข้ากัน
กันบ่
บ่แม่นใส่อันใบ
เข้ากันเลย
อ๋อ
ขิงบ่
ขิงก็ได้ใบขิงกับผักแป้นเจ้าขะแตกนี่ใส่ซุปหน่อไม้
เอาติ
อ่ะ
โอ้
ยังเอามันบ่ได้แว่บางหันมันก็บ่ได้เฮ็ดค่ากินของว่าที่เอาปลาแดกให้เจ้าแตะมือคนท่านได้เฮ็ดอยู่พอสิพ่อไงไข่สักปันไข่เอาใส่ปุกมันจังบ่แหล่บ่ดำเอาใส่ปุก
มื้อนั้นจะเอาก็ได้ดอกแม่มึงเข้ามามื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้า
จังเอา
เก้าสามสิบสามเอ็ดหนึ่งอีกสี่หมื่น
สามสิบสามสิบเอ็ด อหยัง
สามสิบสามเอ็ดโอ้หนึ่งอีกสามหมื่น
สามมือเด้ออย่าว่าสี่เด้อ
อ่าอยู่หลงน้องก็จังมา
มาให้ถามนี่แม่ฝันบ่
ไว้บ่ฝันเดี๋ยวมันฝันแต่ผู้ใดฝันน้ำบ่บ่อันไหนก็สิมันสิถือคือเก่า
มีแต่คนฝันเกี่ยว
บ่
ถืออยู่หรอกบ่ฝันก็ได้เพราะเจ้าคนเกี่ยว
บ่ฝันดีฝันหยังบ่นะ
ฝันอยู่อยู่คืนที่แรกก็ฝันว่าเขาเอาเสื้อผ้ามาให้อยู่ตัวมาแล้ว
อืมครับครับ
พอจะไปหาหมอนี่ละโรคนิ้วขึ้นกินยามิดอิ่มซีหอดบ่เมียพ่อใหญ่ก็บ่ปลุกข่อย
ค่ะ
ไปตลาดทันหัวใหญ่
บ่ไปมื้อเช้าเมีย
<laughs> บ่
ไปขายก็บ่หล่นนี่ของอะไรก็ขายหมดอย่างเกี้ยงเปียกบ่เหลียวมาจักเที่ย
คุณผู้ชมไม่ได้ไปบ่ ใช้เวลาขายของโดนบ่ไป
ครับ
โอ้ยเขาก็ไปปีนึงกับมาก็เบิดแต้วแต่สิเบิดตึกเบิดเต่าแล้ว
อืมแล้วแต่จังหวะเนาะ
อืม
เออเป็นจังบุญอยู่หรอกว่าจ้าถูกดีละเป็น
ครับ
ค่ะ
จังบุญอยู่
ค่ะ
อันยังนิดหน่อยนี่เนี่ยเขาก็มาเมาเนาะปะเนี่ยเมาให้ยายไม่นอนไปยายหรอ
ครับ
ถ้ามึงสิไอ้แม่ว่ามันไปอีก
จ้ะ
ยังเท่านี้บ่ยายขอยเมาให้จักบาทรับมึงร้อยหนึงเอาไปเอาไปใส่รถไปแม่นอน
เอาไปละเอาไปโลดซ้ำนี่ละแม่ก็ที่แจกที่แถมเขาหนูว่าเป็นใจดีว่าไปขายของน่ะ
แถมอยู่ ให้ก็ซื้อให้เขา
อ่า
มาขอเมาเราที่ร่มที่ตายไปขอใจอีก็ไม่พอให้ข่อยก็นี่ส่วนมันหิวเราเนาะมันว่ามันอยู่บ้านน้องกุ้งเนาะไปไง
บ่
ครับ
โอ้ยอย่าว่าเอิ้นกูอย่าเอิ้นกูเก้กูแม่มึงพอลาบักลาเอิ้นแม่เก้ถอกกูให้อยู่หรอก
เออ
ให้ซาบาทเนาะโอ้ยแม่เจ้าถูกเลขหวยรวยมือเลยแม่มันให้พรว่ะมันสิตายเราเนาะคนเฒ่าแล้วได้เฮ้ย
บ่ อยากกินแล้ว
เออคนได้
ค่ะ
ไปขอตายก็ไม่พอให้มันข่อยก็มึงเนาะข่อยก็นี่ตุนมันเนาะ แต่มันสิตายสิเป็นเออ เอาว่าให้มันเศร้าบาทมันก็งบเนาะพ่อนี่
ค่ะท่านผู้ชมคะ เพิ่นก็บ่ได้บอกเลขตัว
มันสิตายเนาะมันอยาก
ถ้าหนาก็จำได้ที่มาเอาน้ำแม่
ใดเด้อค่ะคุณยายเพิ่นก็ว่าตัวเก่า
ไม่ขอรู้เถอะ
อีกอยู่
นั่นล่ะที่เขียนให้
ปักพระพี่บ้ากับพี่บ้าก็มาขอตะข่อย
เดี๋ยวจั่งใดเจ้วาก็สิทิ้งท้ายไว้ให้เด้อค่ะท่านผู้ชม
คือบ่เห็นมันมาเนี่ยคือพ่อใหญ่อยู่
แสดงว่าเขาเจ้าหูว่าแม่
นะคะ
บักพี่บ้าแม่บางยังก็เฮ้ยเชื่อมัน
ใจดีมากพอดู
คลิปนี้ก็บ่ต้องคิดหยังหลายเนาะค่ะสนุกสนานกับคุณยายไปซะก่อนคลายอารมณ์
ลูกเราย่ายไง พี่บ้า ปัญญา
เจ้วาก็อยากคลายอารมณ์มัก
มาดูบ่
เว้ยเมื่อใดเขามาจานมาขอข่อยให้แค่ละสิบบาทห้าบาทเขาไม่ให้มันไหล
สนุกสนานนะคะท่านผู้ชมค่ะ
บ่จะเลี้ยงเด็กบ่ถึงจักเทียไปตายใส่กลับไปเนี่ยบ่ถึงไปเอาไปเงินพวกอะไรนี่เอาเงินไปไปไปนี่เขาว่ากูที่ขายของยังมาวันกูเขาว่า
บอกแกก็ถือกว่า
ก็ไป โอ้ยจังมันน่ะเลี้ยงหัวจิตใจ
คันว่าให้นี่บ่ไปได้เนาะ
คนดีคนชั่วก็มานี่เบิดหาตาใหญ่เนาะ ไปไปกูให้เงินแบบนี้ยังมาวันกูแล้วกูจะขายของหำไปนี่ข่อยวันก็ไป
เออ
ไปบักลาแม่สิขายของข่อยวันก็ไป
อืม
นี่มาวนเนี่ยถ้ากูจะขายของไปไปกูให้แล้วก็ไปบักลาข่อยว่าก็ไป เราจะเรียกเด็กเนาะพอของเนาะ มันเป็นผีอย่างไรว่าตะยุกก็โคก็ให้ไปแล้วว่าว่าอยู่นี่บ่ถือหลอกวังไปไปกูที่ฟันเอาดอกไปไกลๆกูว่าเนาะเอาเงินให้ก็ไป มาพี่บ้าปากสร้างให้กันมาเป็นตำรวจก็มาหาต่อข่อยคือเด็ก
เอาแม่ตอนนู้นมาตอนนั้นแม่ก็เอ็ดสายไฟจังซี่บ่
อืม
แหมนสายไฟตื่น
ขอบคุณ
เอาคอยคอยจำบ่ได้แม่คอยว่านึกว่า
โดน
ก็จะได้เห็นสิบอกเพราะว่าปลูกปลูกก็ไม่เป็นจะมาดิเขาไม่ปลูกก็ได้เงินอยู่ดิ
มัน ฮะ อืม
มันไปปั้นใดเพิ่นเด้
บ่ งามเนาะอยู่เฮือนแม่คืองามแท้
เฮ็ดมันบ่งามก็บ่เลยเพี้ยนก็เฮ็ดมันงามกว่านั้นนี่ของนี่อันมันบ่ได้ดีเนาะนี่มันงามสางหลังเพี้ยนสิ
บ่ เอ้า มันต้องลิต้นใบมันออกบ่
โอ้ยเพี้ยนข้อโลละร้อยไปหาทรงตัวเบิด
โอ้งามหนูก็ยังว่าหนูไปพายอยู่ฮะ
มันบ่งามเพี้ยนเพราะว่าข่อย เพราะว่าข่อยบ่ได้เฮ็ดออกอยู่นี่บ่ข่อยสิได้ออกมันแค่ยังดอกเดียวยังไง
มัน
โอ
งาม
บ่แตกบ่ยาย
้
ๆอือ
มันบ่แตก
งามใดสิปลูกอีกสิได้มา
ครับ
จัก
ทาย
อีจ่าว่ามันสิอีเขียวว่าอีจ่าว่านั่นอีแตนว่าข่อยสิไปปลูกดอกไม้คือเก่าหรอก
อันอัน
สีชมพูก็มีสีเขียวก็
น้องน้องเอ้ยเขียวน่ะบ่
ใหญ่มันไอ้มู
เอ้ยบ่
เออลูกสาวข่อยพูดอยู่ผู้อุบล
โอ
ย่าเขาปลูกดอกไม้เขารวยมันดอกไม้เนาะ
้ บ่
อืม ก็เอาเบี้ยของเขาพูดมา
ดาวเรื่องเด้ได้ปลูกนะเขาบ่
ฮะ
ดาวเรื่องดาวหยังเด้
พอมาปลูกอะไรเงินอยู่นะพอเฒ่าก็เบี้ยมัน
ดาวเรื่อง ฮะ
คอยปลูกงานนึงก็ได้อยู่คอยหัดมันยากมันกูเฮ็ดให้มันหลายทั้งคอยเฮ็ดน้ำผัก
โอ้เจ้านี่เน้นผักอย่างเดียวเนาะ
ผักน้ำผักกระจ้อนเขาก็ได้เนาะคอยทุกคน
พักเพราะว่ามันได้ขายไว้เนาะยายเนาะ
ผักนี่มันได้ขายคู่ยางเนาะแม่เนาะ
ขาย ขายคือว่า
อันใด
โอ้ยจะไปมันมันล่ม้
โอ
กำลังขึ้นหอมพี่ได้ถึงกำลังขึ้นบ่
ไงล่ะ
คุณว่ามือจังไปมือ
วันนี้ฮะพอไปบ่ย่างไปทายหอมจักหน่อยสักก่อนจัง
ไม่ให้เขียวกันไม่หยัง
ไม่หยังอ่ะ
แมงดา
โอ้ยแมงดา ขอบคุณไม่ได้
แล้วจักตัวอีเขียว
โอ้ยไปตำเนาะ
แม่กูเนี่ยกูเสื้อให้พี่เขียวอะไรเอามามากูเริ่มเด้อกูจะไปอีจาน
เท่าไหร่เนี่ยโอ้ยเดือเฟือเลยเอื่อยเนี่ย้
โอ
ขอบคุณหลาย
สามตัวในตำโอ้ย
บักอันนั้นก็มาอีไม่ไงคอยคอย
ๆตามเธอละตัว
โอ้ปันกัน
อืม ตำเนี่ยไม่กินหอม
ปันกันกินตัวอยู่น้ำกันตัวหักแพงแพงกันตัวไม่
ใส่ปน
ท่านผู้ชมท่านผู้ชม
หยังว่ามีก็มาโลด ว่าเพื่อนเขาบ่มีก็ว่าหักกูตักไว้กูเสียง
เป็นของฝากมาให้แมงดา
หักแพงแบ่งปันบางแน่
เนาะตังว่าเพื่อนหนังให้เพื่อนวัด
ฮะ ค่ะ
นั่นมาเมื่อวานมันอีด่ามา
ค่ะ
ค่ะคุณยายก็สดชื่นนะคะ
เอาเขาเดี๋ยววันทิศหลานก่อนเนาะพอมันตายลูกน้องสาวข่อยอยู่บ้านน่าจัด
คุยสนุกสนานนะคะท่านผู้ชมคะ
สิมาขอเขาน้ำยาเออวันทิศจังมาเด้ออีด่ากูสิตักให้ก็ว่าว่า
จั่งใดเฮาก็ถูกอยู่แล้วเลขคุณยายว่าเดี๋ยวจั่งใด
ค่ะ
ครับ
เจว่าก็ทิ้งท้ายไว้ให้นะคะท่านผู้ชมค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจวาแหน่เด้อค่ะพี่น้องถ้าชอบก็กดไม่ชอบก็ไม่กดนะคะค่ะขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะรวยๆเฮงๆนะคะ
วันจัดวันทิศนั้น